คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับก็ช่องป่าป้อนนะครับทุกคนนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับอันนี้ก็ปัจจุบันสามร้อยนะครับมาอยู่กับผมมาเอา ลิ้นพานขออภัยช่องป่าป้อน วี สอง เออก็อัดสดๆนะครับทุกคลิปนะเอออะไรหลุดก็หลุดเลย <laughs> ผมขี้เกียจเทคใหม่นะอ่ะโอเคนะครับมาวันนี้ก็จะมาขอไล่เบสไปเบสสี่สิบห้าแล้วกันนะครับสิบรอบนะแบบเบาๆแล้วกันนะ ก็เราจะเดินเบสแบบเบาๆนะครับทุกคนนะเออย้ำอีกรอบนะครับมาอยู่ในช่องป่าป้อน วี สองนะครับนะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อ่ะโอเคสวยงามครับโอ้โหเต็มข้อนะวัยรุ่นนะเออ โอ้โหเป็นไงดูสิงโตดูสิงโตเกินไปนะครับนะสิงโตมาอย่างนี้โอ้โหหวานเจี๊ยบ <laughs> โอเค ก็อย่าลืมนะครับฝากกระทืบไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับนะเออขอบคุณล่วงหน้านะครับผม อ่ะมาจัดแบบเต็มคาราเบลหน่อยแล้วกันนะ นะวัยรุ่นนะเออเออเออ <laughs> อะไรกับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับไปดูกันต่อนะครับเออเบสสี่สิบห้านะครับเป็นอะไรที่ผมชอบมากเลยนะจริงๆมันดีกว่าเบสสามสิบอีกนะเออ เอาใจกันเต็มลายครับสวยครับเดินแบบเบาๆนะครับผม นะโอเค โอ้โหหวานเจี๊ยบครับผมมาขวานจ้องสามเอาเต็มข้อครับ อ่ะโอเคโอ้โหเป็นไง ไปกันต่อนะครับขออีกสิบรอบเหมือนเดิมนะครับนะ อ่ะสวยครับโลจ้องสามไม่มานะครับผมวัยรุ่นนี่ สวยขวานโอ้โห อีหยังวะ เอาสวยว่ะเออ เออสวยครับสวยเป็นไง big win ไปเลยทีเดียวนะครับผมอ้าวเต็มคาราเบลนะครับนะ ของแท้แท้ว่านะครับนะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปกดติดตามช่องป่าปอนราชาโลมานะครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับตามชื่อช่องนี้เนาะแล้วก็ใส่ข้างหลังไปด้วยนะครับไม่ต้องใส่ลืม <laughs> โอเคเอ้ยดอกนี้สวยแปดร้อยแล้วทุกคนอ่ะโอ้ย เต็มข้อนะครับดอกนี้เต็มข้อเลยนะ อ่ะโอเคโอเคได้อยู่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 นะฮะเอาเรื่องเว้ย ก็ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับผมฝากด้วยนะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมวัยรุ่นนะ อ่ะโอเคโอ้โอ้โอ้เธอหวานเจี๊ยบ <laughs> นี่แน่เป็นไง โอ้โหสวยว่ะ นะสวยนะ ถือว่าสวยนะ โอ้โหทุนสามร้อยนะครับทุกคนจริงๆสี่สามสิบสองพันสองก็โอเคแล้วนะจริงนะโอ้โหดูโบนัสนะครับผมอะไรครับเนี่ย โอ้โหโบนัสพลาดไปได้ไงวะ โอ้โห เสียใจว่ะเพื่อนๆโอ้โห ว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับ <laughs> โอ้ยโบนัสนะครับมาไม่ตรงลายนะทุกคนนะ แบบนี้ไม่ได้นะ เออ มันเกินไปว่ะ เออให้อภัยได้อยู่โลโอ้ยไม่เต็มลายนะครับ ตึงจัดว่ะ โอเคสวยสวย เอาเรื่องสวยครับสวยครับโอเคเต็มข้อเว้ยวัยรุ่นเอา อ่ะหวานเจี๊ยบนะครับ ก็โอเคนะวัยรุ่นนะก็ไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะเดี๋ยวมันจะดูดเอาเมื่อกี้ถึงพันสองแล้วเราไม่หยุดนะครับนะไปต่อมีดูดแน่นอนนะครับนะเออเมื่อกี้ถึงพันสองแล้วไม่หยุดนะครับเป็นไงโอ้โหโลภมากนะครับเรียบร้อย ก็โอเครู้เรื่องนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับนะมีดูดนะไปต่อเออก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับผมก็เจอกันใหม่นะครับทุกคนคลิปวิดีโอหน้านะครับอ่ะบ๊ายบายครับผมจุกโลหวานเจี๊ยบเออ